So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop.
หลับมา ตู้แรกก่อนครับหนึ่งรอบนะฮะมา
ผมก็คิดว่า
สูตรไม่ต้องเยอะครับ สูตรเตรียว กดทิ้งไปเลย6,500ได้หังบีดเฮ้ย เอาว่ะ พี่ต้องเอาบ้างแล้ว ขอเอฟเฟกต์โหดๆหน่อยดิ อ่ะโอเค ราชาเกลือจะกลับมาครับ ทุนสนับสนุนเกลือครับพี่ ขอบคุณครับ น้องเมะ มา
มีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
หนังสือเล็กว่ะหนังสือตัวเล็ก
คิดว่าผมแค่
แต่มันก็6 step เนาะ ถ้าได้นี่พอเลย
คิดว่าไม่มีใครเลย
<laughs> มันจะได้เหรอ เอฟเฟกต์มันโหดมากเลยนะ
ผมไปแล้วก็ได้
โอเค รุยต่อครับ โอ้โห background สุดเท่มารุยต่อครับ ไม่มีอะไรมากครับ กดไปเลย รอบแรกไม่หวัง โอ้ใช่ ยากเนาะน้องชิวๆรอบแรกมันยากครับ
ผมก็คิดว่า
ขอบคุณสำหรับกดหัวใจด้วยนะฮะ ทุกคน โอเคนะพี่ก็ยังเป็นท้องฟ้าสีเขียวเหนียวซับเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย อะไรนี่
พวกนั้นอาจจะ
สีเขียวอย่างเดียวเองเหรอ อ่ะ ถ้ารอบที่3มันลังเลพี่ขอออกจากหน้าไปหน้าเดสก์ท็อปหน่อยนะฮะ พี่อะฉายาราชาเกลือครับได้มาไม่ใช่เพราะโชคช่วยนะฮะ หรือว่าอะไรได้มาเพราะเกลือจริงๆนะฮะ
ชีวิตพวกเขาเฉย
โหนี่เร่งการ์ดตันเลยนะ เอฟเฟกต์ตันเลยแบบมาลุ้นมาดูแสงโกฮังแบบแสงบาดตาเลยอะ โอเคเป็นจีเริ่มได้กลิ่นแล้วนะครับพี่ อ่ะแต่อีกรอบนึงนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องออกไปหน้าตู้หน่อยนะ ถ้ามันไม่ออกให้เราอะนะ700ฮะ
คนมีชีวิตเป็นของ
ได้มาเพราะ <laughs> ไต่ทองคำเฮ้ย เอฟเฟกต์สีแดงว่ะ เริ่มอัปเดตขึ้นมาแล้วนะ สีแดงว่ะ สีแดง เอาเรื่องสีแดงมาแล้ว เอ้ย ขอสีทองไป ไม่ทองให้พี่ว่ะ แต่หนังสือตัวเล็กแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรว่ะ โอ้ เฮ้ย แพ้ไปแพ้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 
ทุกคนมีชีวิตเป็นของ
มีอะไรไหม โอ้โห ไม่มีครับแพ้แบบไม่ชนะด้วยนะ อาจจะรอลุ้น Fake Out นะครับ นี่ครับ Fake Out มาแล้ว ท้อเลย โอ้โห Fake Out หนึ่งตัวเปอร์เซ็นต์ที่ออกเขาเป็นเคฟ้านะEX หมายเลข18อ่ะเอาอยู่เอาอยู่ อันนี้พี่มีงบ 10,500 โคโนคริสตัลนะฮะ โอเคทุกเหตุการณ์
ของตัวเองหมดเลย
<laughs> มารุยต่อขอออกหน้าหน่อยนะ ขอออกหน้าไปสุ่มหาตู้
ผมก็คิดว่า
เบรกก่อนนะ พักขั้นพักขั้น อย่าสุ่มสลับนะครับ ขอร้องอย่าสุ่มสลับ มีตู้อันต้าเข้ามาเป็นฮิโตะนะครับ แม่ ฮิโตะ ขอสุ่มอันนี้สักจึ๊กนึงก่อนดิ โอ้โหตู้อะไรของพี่เยอะแยะเลยไม่รู้ครับมาขอสุ่มอันนี้ขั้นไว้ก่อนครับหนึ่งที
บางทีผมก็คิดว่า
กดแบบ skip นะฮะเชื่อไหมตู้นี้พี่จะได้เอฟเฟกต์โคตรโหด ไอ้ตู้นี้พี่ได้เอฟเฟกต์โหดแน่นอน
ที่ต้องการผม
โอเคเอฟเฟกต์เกลืออย่างนี้ดีดีดีพี่ชอบ มาได้เกลือแล้วนะฮะไม่หา sparking แล้วกดเลยอ่ะอยากกดเลยนะครับ มา กดทีเผลอด้วยนะ
ทุกคนมี
เดี๋ยวพี่จะกดทีเผลอ ปั๊บเข้าไปทีเผลอไปแล้ว
คิดว่าผมแค่ผ่าน
เฮ้ยไม่เกลือ
บางทีผมก็
ลบเกมทิ้งอ่ะเหมือนไม่ได้ออก เฮ้ยมีลุ้นว่าเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นโบลี่ต้องมาแล้วว่ะเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นทุกคน มีลุ้นว่ะ เฮ้ยบวกหนึ่งเฮ้ยผม อะไรอ่ะ
ชีวิตของตัวเอง
ได้ยังผมได้ละเฮ้ยลองม็อบโกได้แล้วเดอ ดวงดีเอ้ยรอลุ้นก่อนโอ้โหถ้าดันชนะงี้ไม่ต้องลุ้นนะครับเนี่ย
ใครเลยที่ต้องการ
เออยังไม่ได้เลยครับน้องม็อบโก
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
เอ้ยไอตัวนี้เอามาใหม่นี้ เฮ้ยมาสามอันโอ้โหตัวเก่ามากมา Fake Out สักอันเป็น limited รีเทน โอ้ยเป็นพ่อส้มโอ้พริกส้ม LF จี๊ดเลยเปิดเพลงเศร้าๆเลย โอ้โหตัวเฮ้ย เฮ้ยคนละตัวนี่ว่ะเฮ้ยมันออกเยอะจังอ่ะ โอ้โหโคตรหลุด rate แต่ได้เป็นพริกส้มนะครับผมมันตัวใหม่นะเมื่อกี้มันเอฟเฟกต์การันตีตัวใหม่ไงเราก็ไม่รู้อ่ะ
คิดว่าผม
โอ้โห LF มาบานมาก แต่ให้อะไรก็ไม่รู้
ผมก็คิดว่าไม่มีใคร
<laughs> เฮ้ยของแท้เขาเป็นพริกส้มแท้ถึงแบบมันดาวไม่พอไงไม่ได้พอเล่นครับมาขอแบบเอฟเฟกต์ เฮ้ยได้ลุ้นอีกแล้วเอาว่ะ ได้ลุ้นว่ะ ได้ลุ้นได้ลุ้น ได้ลุ้นขอหน่อย งูบารักไม่มา ต้องมาแล้วอะไรสีทองไหมโอ้โหไม่ทองหายว่าซุปเปอร์สยาบูอุ้ยวาร์ปด้วย
ใครเลย
ดูในไลน์ด้วยนะเฮ้ยได้ครับได้ครับ
พวกนั้นอาจจะลืมไปแล้วก็ได้
เก้า เอ้ยมีลุ้นอยู่มีลุ้นดู LF ดีครับดีครับน้องบ๊อบโกน้องเมย์บอกนะต้องได้แล้วล่ะต้องได้แล้ว มาต้องได้แล้ว
คนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมด
ผมไม่ใช่ดีไม่ใช่ตัวนี้ เฮ้ยถ้าให้เอฟเฟกต์นี้มาเคืองเลยนะ
บางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลย
ให้เอฟเฟกต์นี้เคืองเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยให้เอฟเฟกต์นี้เคืองเลยนะโอ้โหให้เอฟเฟกต์อันนี้นะครับเป็นจีจี้นะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ โอเคโอเคยิ้มเลยยิ้มเลยอย่างนี้
ของตัวเอง
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยให้เอฟเฟกต์อย่างนี้มาได้ยังไงนะฮะต้องเป็นอวกาศ
บางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลย
ต้อง เรียบร้อยครับรอบฟรีไม่มีอยู่จริง เฮ้ยน้องบาบุโกฮังบีดเก่งนะครับเก่งกว่าโกคูซูเปอร์ไซยาก็อดนะ พี่จะเทตู้ดีอ่ะพี่จะเทไปตู้ไหนเดีย โกฮังบีดมันมีลบอะไรนะมัน เขาเรียกอะไรอ่ะลบเกรดหลบด้วยใช่ไหม
ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉย
น่าจะมีลบเกรดหลบตัดเกรดอะไรเงี้ยคนหายไปเยอะเลยพี่ ใช่ไม่เป็นไรครับ <laughs> พี่ไม่ค่อยได้ไลฟ์ต่อเนื่องครับผม
ไปแล้วก็ได้
ธรรมดาธรรมดาเพชร ชินนน ย้ายเหรอ เอาอีกสักรอบปะล่ะ
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง
ส่วนตัวแบบอยากได้นะอยากได้ตัวนี้อยู่
บางทีผมก็คิด
ไปดูก่อนเผื่อแบบตู้มันให้เป็นตู้โกก๊อตนะฮะได้เป็นหมายเลข
บางทีผม
ขออีกสักหนึ่งทีครับทิ้งทวนทิ้งทวนทิ้งท้าย ขอ มา
ผมไปแล้วก็ได้
งั้นแหละครับทิ้งคนดู <laughs> ไม่ได้ทิ้งพี่ไปทำงานครับคนที่ทำงานมันน้อยลงนะฮะ จานเดมบ้ายิ้มเลยอ่ะ จานเดมบ้ามันมีการแพ้สีนะน้องชิวๆมีการแพ้สีครับ
ว่าผมแค่
ถ้าเดี๋ยวพี่สุ่ม700ไม่มาเดี๋ยวเราย้ายตู้นะครับ
บางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลย
หายตัวอีกแล้วเอฟเฟกต์วาร์ปนี่มันไม่ดีมากเลยอ่ะ
พวกนั้นอาจจะลืม
คนดูพิงพี่ไปหาสาวเลยจริงปะ ตัวอะไรอ่ะ ทั้งธรรมดาเหรออีกแล้ว
ทุกคนมีชีวิตเป็นของ
โอ้โหตัวเก่ามากแล้วไม่ได้ตัวข้างตู้เลยนะโกเทนก็ได้
แค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉย
โกเทนก็ได้ป่ะ โอ้โหตัวมันเก่ากึกเลยอ่ะ5ตัวนะฮะ ได้มาครับรอบนี้ไม่ออกก็ต้องย้ายตู้ละเพราะผมหนีแล้วเนี่ย <laughs> พี่ไปทำงานแหมน้องเมะ โอ้เอฟเฟกต์สวยงามจริงเกลือน้องลีโอบอกเนี่ยรอบนี้สยาบูต้องรอเอฟเฟกต์การันตีหน้าตู้นะฮะมันเกลือจริงครับราชาเกลือของพี่นะ
บางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลยที่ต้องการ
เอ้ย เฮ้ยแพ้ว่ะแพ้ไปแพ้ไป โอ้โหไม่มีอะไรออกมาด้วย โอ้โหไม่มีอะไรออกมาด้วยนะฮะปกติมันต้องมีคนหรือว่าตัวอะไรออกมานะ
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมด
เพื่อนผมอยากสู้เลยครับพี่นะเอาวันนี้มาเปิดตู้ก่อนนะพี่ยังไม่ได้นอนเลยพี่รอลุ้น เฮ้ยเฟกเอาว่ะ
บางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลยที่ต้องการผม
โอ้ยเสียงนี้มันโอ้ย น้องโซนพี่ผมมาโกเบดาว6ดาวแล้วฮะ โอ้โหมาเฉยจะเป็นตัวอะไรพี่หลุดเลทว่ะน้อง
ของตัวเองหมด
โอ้โห
บางทีผมก็คิดว่าผมแค่ผ่านชีวิตพวกเขา
ผม หยุดดิดาเหลี่ยมม็อบโก
บางทีผม
หลุดเดทโอเคข้ามข้ามครับไปเปิดตู้ดีกว่าครับเปิดตู้นะฮะเปลี่ยนตู้มาตู้นี้ดูครับโกเบโหดกว่านะถ้าเราเล่นทีมเจฟฟีนะฮะ พี่ดวงดีเกินปะ โอ้พี่น่าจะ <laughs> โกทางได้ก่อนแต่ตู้นี้ดีนะตู้นี้ดี
บางทีผม
ตู้นี้ไว้เหมาะสำหรับเล่น ทีมโกเบนะแบบสลับกันเพลินเลยอ่ะ
ไม่มีใครเลยที่ต้องการ
ตัวนี้เก่งฮะ
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
โอ้โห เอาให้ชนข้ามแต่พี่ข้ามไม่เห็นดวงดีเหมือนเราเลยไม่เห็นจบได้ทีเดียวเลยอ่ะ
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
โอเคลุยต่อครับต้องใช้สูตรแล้วต้องออกไปแล้วเนี่ยต้องออกไปแล้ว
ผมก็คิดว่า
หมดไปเยอะอยู่นะเหลือ 6,000
บางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลยที่ต้องการผม
เอ้ยมามีอะไรห่อข้ามนี้มาขอตัวใหม่สักตัวป่ะได้ยังเลยครับครึ่งทางแล้วครับ ตู้แรกจะเข้าลูป2แล้วยังไม่ออกครับ
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
ไอ้วาร์ปนี่มันไม่การันตีใช่ไหมว่ามันจะได้ดีไม่ดี
ในชีวิต
รอบแรกได้วาร์ปอวกาศคือแบบเสียม็อบโดนเกรียน
ผมก็คิดว่าไม่มีใครเลยที่ต้องการผม
อาการันตีสปาร์กิ้งครับขอตัวข้างตู้ก็ได้ป่ะ
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
เฮ้ยพิกโล ฟิเซอร์ออกแน่จะออกหรือฟิเซอร์ก็เอามาเหอะเอามาให้พี่เล่นอีเวนต์หน่อยก็ได้นะ มันจะไม่ให้เล่นอีเวนต์เลยเหรอมา fake out ขนาดนี้แล้ว
คนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
เฮ้ยมาทำไมเนี้ย
บางทีผมก็คิดว่าผม
แม่สาวน้อยนะโอเคโอเค
บางที
รู้สึกมันทำแม่งครับเหลือ 5,000 นะครับไปแล้วครึ่งทางนะฮะครึ่งทางกว่าๆนะครับ
จะลืมผม
เดี๋ยวขอไปล้างดวงตู้นี้หน่อยนะ ตู้ธรรมดาตู้ธรรมดา เราสุ่มตู้พวกนี้เล่นหน่อยนะแล้วกด
ตัวเองหมด
skip เลย
บางทีผมก็คิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉยๆบางทีผม
เฮ้ยของแท้ กดข้ามไปเป็นตัวอะไร
ที่ต้องการผม
เป็นเบจิต้ามาจินนะฮะ
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
ล่างระเบิดตัวเองตุย ไปต่อครับ ไป20เพชรเดี๋ยวค่อยสุ่มนะฮะเดี๋ยวมันไม่ลงตัว
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
อีกหนึ่งใบครับลุ้น
บางทีผมก็คิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉย
หมดเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้หมดไป 5,500 แล้ว
ผมก็คิดว่า
5,500 นะฮะ
ที่ต้องการผม
ไม่ออกเลยอ่ะ โอเคเป็น
พวกนั้นอาจจะลืมผมก็ได้
ตัวอะไรเดี๋ยว ไอแอนดรอยอะไรเนี่ย มา ไป PVP มันรีได้ยังอ่ะ
ทุกคนมีชีวิตเป็นของ
ได้เพชรยังอุ้ยยังไม่ได้นะฮะไม่เป็นไร ถือว่าออกหน้าเกม
ผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉยๆ
ไปครับทีเผลอนะทีเผลอทีเผลอ700ทีเผลอทีเผลอ อุ้ยได้จะได้รอบหนึ่งอ่ะเนาะ
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
รู้สึกท้อเลยใช่ขอตัวหน่อย เฮ้ยรอบนี้มีลุ้นว่ะเฮ้ยมีลุ้นว่ะสยาบู เฮ้ยมีลุ้นนะมีลุ้นมีลุ้น
ตัวเองหมดเลย
มาละเฮ้ยจริงเปล่า
บางทีผมก็คิดว่า
สีทอง
ในชีวิต
การันตี3ตัว โบลี่โผล่มาปะอย่าดันชนะนะ
ใครเลย
โอ้ดันชนะธรรมดาครับอาจจะเป็นเจฟีดนะ
พวกนั้นอาจจะ
ให้เป็นเจฟีดว่ะเทไปทางเจฟีดนะ จุดเจียวโชว์เลย <laughs> จุดเจียวมาเจฟีด 100%
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
จะเสียใจก็ไม่เสียใจนะจะชอบอยู่ไอ้ตัวนี้มา
ผมก็คิดว่าไม่มีใครเลย
โอ้โหอ่ะอีกตัวนึงอ้าวเฮ้ยพี่หลุด rate เยอะมากเลยนะได้เป็นAndroid ได้ยูตัวนี้นะตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ Android 17ไม่มี <laughs> ตัวดี ใช่
มีชีวิตเป็นของตัวเอง
ตัวดีแต่ได้ตัวหน้าตู้ดีกว่าไหม
ก็คิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉย
ตัวนี้ ต้องยัดตะเกียงพี่แกแล้วล่ะถ้างั้นอ่ะ
ผมก็คิดว่าไม่มีใครเลย
เดี๋ยวไปปั้นโคฟีดให้ดาวตันก่อนอ่ะถามไปยังมาทักทายกันอยู่นะลุยต่อครับ
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
ก็เอาให้หมดสุ่มหมดเลยอะถ้ามันไม่ออกนะสุ่มกว่าจะแบบ นิซา ร์ นิซาร์อะเดโอ้โหไม่ออกให้เนี่ย
คนมีชีวิตเป็น
ปวดหัวเลยเนี่ยไม่ได้นอนนะเนี่ยพี่อ่ะ
บางทีผม
เมื่อคืน PVP
ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉย
ไต่จาก หมื่นนิดๆขึ้นมา 14,000 แต่ไม่ไหวจริงครับ
บางที ใครเลย
พอมาทำงานก็หมดเวลาเลย
พวกนั้น
เฮ้ยตัวใหม่ว่ะได้กาโร่อ่ะวิสไม่มาเลยอ่ะ ใช่ถ้าวิสมามีลุ้นนะเอาเป็นไซย่าบูก็ได้นะ ไซย่าบูมาให้หน่อยนะฮะ
ทุกคนมีชีวิตเป็น
มา ฟิเซอร์ก็ได้เอ้ยฮิโตะตัวนี้ดาวตันละ
บางทีผมก็คิดว่าผมแค่
มาทำไมเนี่ยฮิโตะโอ้โห เลวมากตัวนี้
ผมก็คิดว่าไม่มีใคร
เป็นตัวละครที่แบบฮะชอบจัด 8,000 ได้แค่ M
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้ย Android 18 พี่ได้ตัวอีเวนต์พี่ไม่ได้ตัวใหม่เลยนะพี่ได้ LF หลุดLF มา2ตัวตอนนี้พี่เปิดไป
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
7,000ละ หลุด rate คือหลุด rate
บางทีผมก็คิด
ไม่ได้หลุดเลยนะแต่ว่าไม่ได้หลุดก็คือ จะบอกไงเดียว
บางที
มันเปิดได้ทั้งหมด3รอบใช่ไหมเพราะว่ารอบแรกมัน300ได้ครั้งหนึ่ง โอเคขอกด skip ข้ามเลยได้ไหม รู้สึกว่าดวงไม่ดีละพี่จะย้ายไปตู้โกฮังอีกทีนึงนะผมต้องต่อยกระจกแตกอ๋อฮะ เฮ้ยกระจกแตกการันตีหน้าตู้นะเว้ย
เองหมดเลย
การันตีตัวใหม่นะแต่ไม่น่าหลุดไปทางฟรีเซอร์นะข้าม
พวกเขาเฉย บางทีผมก็
ปังเขาให้ครับสมควรที่ข้าม มารอบฟรีไปที่หลังครับเรามันคนจริง
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
หมดตูดแล้วเนี่ยมาก่อนที่จะไปรอบฟรี EX ครับโกฮังบลีด ได้พริกส้ม ได้ตัวใหม่นะพริกส้ม MVP 17 แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่พี่ต้องการเล่นไง
บางที
โอ้เมวะไม่มีเลยเพชรพี่หายไปไหน อ่ะหมดแล้วครับหมดแล้วเนี่ย
บางทีผมก็
หมดแล้วต้องไปหาเติมอีกแล้วมั้งเนี่ยหมายถึงฟาร์มด่านฟาร์มตามกิจกรรมนะฮะ
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
เฮ้ยมันไม่ออกให้จริงเหรอฮางบีดโอเค พี่ไม่อยากหมดตรูด มาออกมาทักที โอ้ยบาโดสมาทำไมดาวตันแล้วลูกพี่
เป็นของตัวเองหมดเลย
เอาจริง
บางทีผมก็คิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิต
อันนี้รีบเปิดเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ออกเลยว่ะสมจริงได้กินดวง
ที่ต้อง
สมแล้วที่เป็นดวงของพี่นะฮะ มา
พวกนั้นอาจจะลืมผม
โอ้โหตัวเก่ามากอ่ะมันไม่มีตัวใหม่มาให้เลยอ่ะ อันนี้2รอบนะครับเข้า2รอบแล้ว ล้อเล่น
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
พี่ <laughs> ดวง
บางทีผมก็
รอพี่เล่นแน่ๆใช่ดูแล้วว่าอ่ะก่อนมันไปไวแล้วเกินอ่ะ 15,000คนโอคิโต้พี่
ที่ต้องการ
ถามว่าพี่ร้อนไหมร้อนครับ <laughs> ร้อนมากอยากเปิดแอร์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงพี่ได้ยินเสียงพี่ได้ยินเสียงเอ้ยบาดักไม่โผล่พี่ได้ยินเสียงตัว LF ว่ะ มาแล้ว
บางทีผมก็
มาแล้วต้องลุ้นว่าเป็นตัวอะไรสีทองไหม ออกมา2ตัวเลย
คิดว่าไม่มีใครเลย
ออกมา2ตัวเลย ฮะ โอ้โหมันดันชนะอีกแยะมันต้องมาแล้วมันดันชนะเป็นเอฟเฟกต์อื่นไม่ได้เหรอลูกพี่ โอ้ย ไอตัวอ้วนมาแน่เออมันดันชนะดิ
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย บางทีผมก็คิดว่าผมแค่ผ่าน
โอ้โหมาผิดตัวโกฮังบีด เองมาผิดตัวไป
คิดว่าไม่มีใครเลย
องค์โกฮังบีดมาเฮ้ย rate มันเร็วมากเลยนะถ้าทำกับพี่อย่างเงี้ย
ผมไปแล้วก็ได้
โอ้โหแม่ง rate เร็วมาก โอ้โหไข่เค็มของปลอมก็มา ในบัสแล้วเอ้ยบีดแล้ว ไม่เงย
ชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
เนี่ยนี่อย่างเงี้ยโอ้โห4ดาวไป
ผมก็คิดว่าผมแค่ผ่าน
ยัดมาจริงแต่คนละตัว แล้วพี่จะทำอะไรได้ไหมนะฮะเออมา เหลือฟรีคนละตู้ป่ะหางบีดเลวร้ายเออ เลวร้ายจ้าดมาขอเอฟเฟกต์แบบโหดๆหน่อยดิไม่ทองพื้นเขียวเฮ้ยโหลดนานโหลดนาน โอ้แต่มันรอบฟรีนะฮะก่อนที่จะหมดเหรียญละเดี๋ยวพี่เก็บเหรียญไว้ก่อนเผื่อได้เปิดจนแบบแลกได้แบบส่วนลดเยอะๆนะ
บางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลย
กูโตะ ดันแพ้ไป
ต้องการผม
โบลี่ยังไม่โผล่การันตีเลย
แล้วก็ได้
เฮ้ยหมดตัวเลยนะเนี่ยขอพรอีก2ตัวครับ
ทุกคน
ของผมเหลือครับเสียม็อบได้ตอนรอบฟรีนะอันนี้มันรอบฟรีแต่มันฟรีอย่างนี้มันไม่ได้ลุ้นนะน้องจิรายุ
บางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลยที่ต้องการผม
มันไม่ได้ลุ้นนะฮะนั่งทำใจเลยพี่
พวกนั้นอาจจะลืมผม
มันรอบฟรีจริงๆอ่ะฟรีแบบล้อฟรีเลย โอ้โห EX ล้วนเฮ้ยเพชร ฉันโดนเกลียนเลย
ทุกคนมีชีวิตเป็น
ยังอยู่กับตู้เอ้ยไอ้ตู้นี้ก็ได้ <laughs> ฟรีแบบเร็วไง
แค่ผ่านชีวิตพวก
ไม่มีตู้ให้เล่นแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ
บางที
จริงๆน่าจะเทไปตู้โกฮังบีดมันได้3รอบนะฮะ โอ้โหแม่งจบละ
พวกนั้นอาจจะลืม
โชชิบิดเออแม่งมันได้ LF ทั้งหมด4ตัวแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวนี้เลยนะ มันเฮ้ยแต่พี่ก็ได้ตัวแบบอยากได้ยู M17 MVP พิโกโลส้มไม่รู้มาใหม่อ่ะพิโกโลส้มพี่ไม่ได้เล่นอ่ะตัวมันบางอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยไซย่า3มาให้ลุ้นว่ะ
บางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลย
ไซย่า3มาให้แอบลุ้นอยู่นะ
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
เออไซย่า3มาอยู่ไซย่า3มาอยู่ หมัดกิ้งกือ กิ้งเข็น
ตัวเองหมดเลย
มาลุ้นมาแวบมาโอ้โหโกจิตะ
ผ่านมาใน
จบแล้วมันการันตีแค่อันเดียวนะครับ มันการันตีอันเดียวครับมีลุ้นว่ะ
ที่ต้องการผม
เฮ้ยคาเวียเองมาไหมเนี่ยหมัดเกลือครับล้างไตล้างเกลือ อ่ะไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนคาเวียตอนนี้ขึ้นมาขึ้นแท่นแล้วครับหมัด
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมด
กิ้งกือ กิ้งเกลือ ยังมันยังไม่จบครับพ่อหนุ่มเดี๋ยวพี่ไปหาเพชรที่ซ่อนไว้ก่อน เฮ้ย ไป
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย บางทีผมก็คิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉยๆผมก็คิดว่าไม่มีใครเลย
มา
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
ยังอีก โอ้โหใคร
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
แอดมาเนี่ยไม่เล่นแล้วไม่ไหว
บางทีผมก็คิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวก
ใคร เอาตัวใหม่มาขิงแน่เลยอ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเราไม่ต้องเก็บไว้นะครับเก็บไว้แล้วมันบูด
ใครเลย
เก็บไว้แล้วมันบูดแรกเลยอันเดียวคนจะได้มันต้องได้ใครเชิญมาวะใครเชิญขิง ใครเชิญมาขิงตัวใหม่แน่เลย ไปเปิดในตู้ตัวนี้เล่นดีกว่าครับ30ดองได้ทั้งหมด 30 อันนะฮะ
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย บางทีผมก็คิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉยๆบางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลย
ไม่ โอ้โหเอฟเฟกต์โคตรเท่ จะบอก LF ออกตู้นี้อ่ะ
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
พี่ต้องนอนครับคืนนี้พี่ทำงานพี่ไม่ได้นอนเลยอ่ะพี่นั่งฟาร์มหาเพชรจนหมดเวลาแล้วเนี่ย
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
Skip โชว์
ว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉย
โอ้โหตัวออกเป็นเห็ดเลยแต่ตัวซ้ำมา
ๆผมก็คิดว่าไม่มีใครเลยที่ต้องการผม
raid boss เหรอ
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
จัดจ้าเอ้ยโกฮังบีดมาลุ้นโกฮังบีด2ใบสุดท้ายแล้ว ไม่มาก็เจ๋งนะครับ ถือว่า
ทุกคนมีชีวิตเป็นของ
10,000ก็เหมือนอันนี้ของพี่อะเขาเรียกขี้ตูดมากเลย
คิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉยๆบางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลยที่ต้องการผม
เหมือนฉันไม่ดองดีกว่า อย่างแรกลุ้นให้มันเป็น LF ก่อนนะฮะ
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
ก็คือได้ตัวใหม่ตัวอ้วนตัวข้างตู้อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไปทำสเลนเจอร์เงี้ย
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
ตัวเก่ามาก
บางทีผมก็คิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉย
ลุยต่อครับ เฮ้ยเองจะทำร้ายจิตใจข้าไปไหนหนึ่งทีสุดท้ายไปเลย ก็คูแอนเวจิต้า
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้ว
no ไม่ได้อ่ะบอกว่า I'm no
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย บางทีคิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉยๆบางทีผมก็คิดว่าไม่มี
โอ้ ไป I not lucky ครับทิ้งดีไหมพี่เอ้ยมันเอ้ยไม่ได้ครับ เฮ้ยไอตัวนี้ มันเร็วมาก
ทุกคนมีชีวิตของตัวเองหมดเลย
ต้องได้สักตัว
ผมก็คิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉย
เฮ้ยยัง
ผมก็คิดว่าไม่มีใครเลยที่ต้องการ
มันยังมีแบบหนึ่งคุณลุงแล้วกันนะฮะ
มีชีวิตเป็นของ
ลุงต้องมาละ
บางทีผมก็คิดว่าผมแค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉย
มาลุงต้องมาแล้ว
ผมก็คิดว่าไม่มี
ไอ้ละลุงมาแล้วหลานต้องมาแล้วลุยต่อครับกดทีเผลอป่ะ
พวกนั้นอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้
ไป3 ที
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองหมดเลย
โอ้เขียว ว่าเขียวเกิน
แค่ผ่านมาในชีวิตพวกเขาเฉย
ขีเขียวปีเลย
บางทีผมก็คิดว่าไม่มีใครเลยที่ต้องการผม
ทองไหมไม่ทองด้วยครับซุปเปอร์ตยากธรรมดาเลย
ลืมผมไป
แล้วผมได้แล้วเนาะลาเต้ เฮียไม่เฮ้ยหมัดตะย่ามาว่ะหมัดมังกือมาติดนิดนึงเว้ย ไล่ลุ้นอยู่
ของตัวเอง
ได้ลุ้นอยู่
บางทีผมก็คิดว่า
โอ้โหตัวในตำนานจริงๆครับตัวนี้โอเคน่าจะจบแล้วแหละ
ผมก็คิดว่าไม่มีใครเลย
โอเค หวานเจี๊ยบนะฮะเดี๋ยวก็ลงไลฟ์ละพี่อะไม่มีด่านให้เล่นแล้วนะ หมดละไม่ลุ้นละไม่ลุ้นแล้วเนี่ย